ซุปเปอร์ซัลโวสามบอร์เดอร์พร้อมเสิร์ฟในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับในวันปีใหม่ไทยนะครับในวันสงกรานต์สำหรับวันนี้นะครับก็มีโปรแกรมนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีค่อนข้างเยอะที่ทำการลงสนามนะครับก็หยิบยกมาให้พี่สามออเดอร์แล้วกันนะครับสำหรับเมื่อวานหน้าช่องนะครับก็ถือว่าต้องขออภัยพี่กันด้วยนะครับมาแค่หนึ่งออเดอร์เท่านั้นสำหรับทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับส่วนที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอ่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับทำทำได้แค่เสมอเท่านั้นในส่วนของลาลิกาสเปนนะครับบาร์เซโลนาก็ทำได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับถือว่าไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่สำหรับวันนี้นะครับขอแก้ตัวใหม่แล้วกันนะครับในสามออเดิร์ฟในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มากันที่คู่ที่หนึ่งครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดสนามต้อนรับการเยือนอย่างทีมเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับในส่วนของเวสต์แฮมนะครับอยู่อันดับที่สิบหกของตารางในส่วนผลงานที่พบเจอกันมานะครับผมมองว่าเป็นบอลที่แพ้ทางกันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจากห้าเกมหลังสุดที่พบเจอกับทางด้านของเวสต์แฮมนะครับเอาชนะมาได้นะครับสี่เกมนะครับเสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นถือว่ายังไร้พ่ายที่เจอกับเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ชนะขาดด้วยบุกไปชนะเวสต์แฮมนะครับในนัดล่าสุดห้าประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเวสต์แฮมมาได้ห้าประตูต่อหนึ่งในส่วนผลงานของลิเวอร์พูลนะครับเจ้าบ้านเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับชนะได้แค่สองเกมแพ้ถึงสามเกมเลยนะครับในล่าสุดก็แพ้กับทางด้านของอ่าฟูแล่มมานะครับสองประตูต่อสามนะครับในส่วนผลงานของทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับก็นะครับไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับแพ้ถึงสองเกมเสมอสองชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับการเล่นนอกบ้านของเขาเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่นะครับแพ้ไปถึงสองเสมอสองชนะหนึ่งเกมนะครับการเล่นนอกบ้านของทางด้านของเวสต์แฮมนะครับผมว่าด้วยเงื่อนไขวันนี้นะครับบังคับให้ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับอย่างน้อยๆสองประตูผมมองว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากนะครับส่วนผลงานที่พบเจอกันมาเนี่ยนะครับแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับขอมองที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลมากันต่อคู่ที่สองครับคู่ระหว่างเชลซีครับเปิดสนามต้อนรับการเยือนอย่างทีมอิปสวิช ทาวน์นะครับคู่นี้นะครับด้วยผลงานของเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับห้าเกมหลังสุดของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับชนะไปสามเกมนะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งเกมนะครับนัดล่าสุดก็ในศึกอ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับบุกไปชนะทางด้านของลิเกียวอร์ซอมาได้ครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านของเขาเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับห้าเกมหลังสุดชนะรวดเลยนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะทางด้านของอ่าท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในส่วนผลงานของทีมเยือนอย่างอิปสวิช ทาวน์นะครับห้าเกมหลังสุดถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแพ้ไปถึงสามเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเกมการเล่นนอกบ้านของเขานะครับก็ถือว่าไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่นะครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้นะครับเชลซีนะครับที่บังคับให้เก็บสามแต้มแล้วก็ต้องการที่สองประตูขึ้นไปนะครับผมว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากนะครับมองว่าเชลซีทำได้ครับและแรงจูงใจที่นะครับต้องลุ้นติด top four ให้ได้นะครับทางด้านของเชลซีผมมองว่า เชลซีครับเก็บสามแต้มได้ครับมากันต่อคู่ที่สามครับคู่ระหว่างนิวคาสเซิลครับเปิดสนามต้อนรับกันอย่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับในส่วนของแมนยูนะครับอยู่อันดับที่สิบสามของตารางในส่วนผลงานที่พบเจอกันมาเนี่ยนะครับในช่วงหลังๆนะครับห้าเกมหลังสุดเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับที่ทำได้ดีกว่าชนะไปถึงสี่เกมแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับในส่วนผลงานของเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับถือว่ายังไร้พ่ายชนะมาแล้วนะครับสี่นัดติดต่อกันนะครับห้าเกมหลังสุดของเขาการเล่นในบ้านของเขาก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับห้าเกมหลังสุดก็ถือว่ายังแข็งแกร่งนะครับการเล่นในบ้านในส่วนของผลงานของทีมเยือนอย่างแมนยูนะครับห้าเกมหลังสุดหนักไปทางเสมอครับเสมอไปสามเกมแพ้หนึ่งชนะหนึ่งเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกยูโรป้านะครับแมนยูนะครับก็บุกไปเสมอทางด้านของโอลิมปิกลียงมาได้นะครับสองประตูต่อสองด้วยเงื่อนไขวันนี้นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับบังคับให้ต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับแล้วก็แรงจูงใจทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับที่จะชิง top four กับทางด้านของแมนซิตี้นะครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับผมขอมองไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนะครับในวันอาทิตย์นี้ที่สิบสามเมษายนนะครับมากันได้ที่หน้าโปรไฟล์อ่านใต้โปรไฟล์สักนิดนึงครับและสกิดเข้ามารับรองได้ว่าการันตีความปลอดภัยและความมั่นคงในสปอนเซอร์ของเราครับเข้ามาจอยกันได้ครับในโชว์รูมของเรา